คุณแม่โทรบอกว่าน้ำมันพืชหมด
ค่ะ
ก็ซื้อเข้าบ้าน
ค่ะ
น้ำมันพืชตัวดีเลยครับน้ำมันที่เราซื้อกันเนี่ยเราชอบแบบใสๆเนาะ
อา
เพราะว่ามันดูน่าทาน
ค่ะ
อีกอันนึงมันดูขุ่นๆมีไข่เราก็ไม่ซื้อ
อืม
ก็บอกว่าไอตัวที่ใสๆเลยครับตัวอันตราย เพราะว่าน้ำมันพืชเนี่ยนะครับจะมีเขาเรียกว่าโอเมก้าตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโอเมก้า 6สูงเยอะเกินไป
อ้าว ค่ะ
เขาจะมีครบหมดเลยน้ำมันพืชเนี่ยมีโอเมก้า3 6 9ทุกคนใครดูอยู่นะไปหยิบผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็น้ำมันพืชใสๆในครัวเนี่ยมาดูฉลากครับจะเห็นว่าโอเมก้า3มีเท่านี้โอเมก้า9มีเท่านี้แต่โอเมก้า6มีเท่านี้
ค่ะ โอ้
เยอะมากซึ่งมันเยอะเกินไปครับก่อให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย
อ๋อ อืม
ที่สำคัญคือน้ำมันพืชใสๆแบบนี้เวลามันโดนความร้อนมันจะแปลงสภาพเป็นไขมันทรานส์นั่นคือเป็นที่มาของไขมันพอกตับ
โอ้โฮ